จะง้อแฟนยังไงดีหรือว่าควรง้อตอนไหนยังไง เมื่อผู้หญิงเรางอนนะคะ มันจะมีความรู้สึกไม่อยากคุย มันหงุดหงิดทำอะไรก็ผิดไปหมด จะจับเนื้อต้องตัวก็เจ็บ จะทำอะไรก็หงุดหงิด คือทำอะไรก็ผิดในสายตาค่ะ ถ้าคุณผู้ชายยังงงอยู่ยังคิดว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงดีอะทำอะไรก็ไม่ถูกใจ พยายามเล่นมุกก็แล้ว พยายามทำให้อารมณ์ดีก็แล้ว หรือว่าพยายามหาอะไรที่เขาชอบกินมาให้กิน เขาก็ยังไม่ดีขึ้น เราจะต้องทำยังไงดีคะ อันดับแรกนะคะ อย่าไปไหนไกล อย่าทิ้งเขาเลยค่ะ ให้อยู่ใกล้ๆเขาไว้ก่อน เขาจะอารมณ์เสีย เขาจะเหวี่ยง เขาจะวีน แต่นั้นมันต้องดูด้วยนะคะ ว่าอยู่ในพื้นฐานที่ว่าคุณนั้นทำผิด หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่ผิด แล้วเขาไม่มีเหตุผล เขางอนโดยที่แบบไร้สาระ อันนั้นคุณต้องดูก่อนค่ะ คุณต้องนิ่ง คุณต้องอยู่กับเขานั่นแหละค่ะ แต่คุณก็ต้องนิ่ง คุณไม่ง้อ คุณไม่อะไร เพราะถ้าเขาคิดได้ เขาจะรู้ค่ะ ว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดค่ะ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างอารมณ์เสียเขางอนทุกอย่างคุณง้อหมดเพื่อที่จะให้เรื่องมันจบๆ มันไม่จบค่ะ เพราะนั่นมันติดเป็นนิสัยค่ะ มันทำให้ผู้หญิงคิดว่าฉันผิดหรือว่าฉันถูกยังไงเธอก็ต้องง้อ ซึ่งมันเป็นความคิดที่ผิด ตอนแรกคุณอาจจะรับได้ค่ะ แต่ถ้าคุณคบกันไปนานๆ คุณเองค่ะที่จะรับไม่ได้ เพราะเขาเคยได้ คุณเคยง้อเขาตลอด ถ้าเกิดเขาผิดคุณก็ไม่ควรง้อค่ะ อย่างง้อให้เรื่องมันจบๆ อย่างง้อเพราะว่ามันจะได้แบบจบๆไป ให้คุณนิ่งไว้แล้วก็รอค่ะ ถ้าเขาใจเย็นสงบสติอารมณ์ได้ เขารู้ว่าเขาผิดเขาจะมาง้อคุณเช่นกันค่ะ แค่คุณไม่อ่อนไหว แค่คุณไม่ตามอารมณ์เขาไปแค่นั้นเองค่ะ หรือว่าบางคนอาจจะโกรธแล้วก็ไปเลยค่ะ ขับรถออกไปหรือว่าไปอยู่อีกที่หนึ่งไปอยู่ไกลๆ นั่นมันยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นห่างไปเรื่อยๆ แล้วปัญหานั้นมันไม่ได้แก้ไขณจุดนั้นนะตอนนั้นค่ะ อันดับแรกนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนค่ะ อยู่ใกล้ๆเขานั่นแหละค่ะ ถ้าเขาบอกไม่เอาไม่ชอบไม่อะไรทั้งสิ้น คุณก็อยู่ใกล้ๆค่ะ เพราะผู้หญิงบางคนนั้นไม่ได้อยากให้ง้อตอนนั้นก็มีค่ะ แค่ฉันงอนนะ แต่ว่าอย่ามาพูดกับฉัน อย่ามาคุยกับฉัน อย่ามาทำอะไรกับฉัน ฉันอยากอยู่คนเดียว แต่ว่าห้ามไปไหนนะ คือต้องอยู่ใกล้ๆอะค่ะ ให้รู้ว่าคุณยังอยู่ใน สถานที่นั้น ในสถานการณ์นั้นอยู่ ให้คุณรู้ว่า คุณนั้นพร้อมที่จะ เข้าหาเขา พร้อมที่จะ ทำตาม หรือว่าพร้อมที่จะเอาอกเอาใจ พร้อมที่จะงอน พร้อมที่จะงอเขาค่ะ ไม่ใช่งอนนะคะ พร้อมที่จะงอเขาตลอดเวลาในสถานการณ์นั้น แต่บางคนก็แบบ ถ้าคุณขยันหน่อย ถ้าคุณพยายาม ง้อไปเลยค่ะ คุณคิดมาเลยว่าสิ่งไหนที่เขาชอบ สิ่งไหนที่ทำให้เขาหัวเราะ สิ่งไหนที่ทำให้เขาอารมณ์ดี คุณพยายามทำค่ะ แต่ถ้ามันไม่ได้ผล ก็แค่อยู่ใกล้ๆค่ะ อยู่ในบริเวณนั้น ถ้าเขาไม่อยากเห็นหน้า ก็อยู่บ้านหลังเดียวกัน คนละห้อง อยู่แถวๆนั้นแหละค่ะ พอเวลามันผ่านไปคนเราคิดได้ความงอนมันเริ่มหายความแบบโกรธมันหาย แล้วเราค่อยเข้าไปคุยแล้วเราค่อยเริ่มใหม่อีกครั้งอย่าท้อค่ะ เพราะบางครั้งผู้หญิงบางคนคืองี่เง่าคืองี่เง่างี่เง่าหมายถึงอะไรคะหมายถึงเวลางอนใช่ไหมคะคือถ้าคุณทำผิดแบบเดิมซ้ำๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาเก็บค่ะ คือเก็บจาก อดีตการจากช่วงไหนก็ไม่รู้ที่เราทำผิดแล้วมันรวมกันมาเยอะๆแล้วมันสะสมค่ะนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณรู้ตัวว่าผิด ให้รีบง้อณตอนนั้นเลยในสถานการณ์นั้นเลย แล้วมันจบค่ะมันยากแต่มันจบค่ะแล้วก็อย่าไปไหนไกลค่ะอยู่บริเวณนั้นแหละค่ะคอย standby ไว้ค่ะ พอเขาอนุญาตพอเขาพร้อมที่จะคุยกับเรานั่นแหละค่ะเข้าชาร์จเลยค่ะเข้าง้อเลยค่ะ ซึ่งบางครั้งผู้ชายก็คิดว่าเอ๊ะแล้วถ้าเรางอนบ้างล่ะแล้วถ้าเขาทำผิดบ้างล่ะ ทำไมเขาไม่เคยมาง้อเราเลยอะทำไมเขาไม่เคยมาทำให้เรารู้สึกดีขึ้น คือผู้หญิงอะค่ะเขาอยากเป็นคนสำคัญของคุณไม่ใช่ว่าผู้ชายไม่อยากเป็นคนสำคัญของผู้หญิงนะคะแต่ว่าผู้หญิงจะมีฮอร์โมนที่มัน พลุ่งพล่านอยู่ตลอดเวลาหมายถึงคิดเล็กคิดน้อยคิดนั่นคิดนี่อารมณ์อ่อนไหวอะเป็นช่วงประจำเดือนหรือว่า คือผู้หญิงสามารถอารมณ์หงุดหงิดได้โดยที่ไม่มีเหตุผลก็มีค่ะนั่นแหละค่ะ มันคือทำให้ผู้ชายไม่เข้าใจผู้หญิงเพราะเขาไม่ได้มีฮอร์โมนไม่ได้เป็นเพศเดียวกันนั่นเองค่ะแต่ถ้ามันเยอะเกินไปมันไม่ใช่ก็ให้คุณถอยออกมาค่ะค่ะแล้วใครมีคำถามหรือว่าต้องการอยากรู้อะไรเพิ่มเติม add ไลน์มาได้ที่ description ด้านล่างค่ะ โทรสอบถามได้ฟรีค่ะ20 นาที add ไลน์มาได้เลยค่ะยินดีให้คำแนะนำแล้วก็คำตอบที่คุณอยากรู้ค่ะ